ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กับพวกเรานะคะนักการตลาดรุ่นใหม่นะคะดิฉันศศิวิมลพงเพียรค่ะชื่อเล่นชื่อน้องปายนะคะ เป็นนักการตลาดรุ่นใหม่ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดเกษตรประชารัฐนะคะคนไทยยิ้มได้นะคะซึ่งวันนี้นะคะตลาดนะคะกำลังจะ อยู่ในช่วงของเวลา 8 โมงนะคะซึ่งเรามาเลทไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเรากำลังเทสไมค์มีปัญหานิดหน่อยค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายในนะคะ บรรยากาศข้างในเนี่ยคนกำลังคึกคักเลยแล้วก็มีการป้องกันอย่าง New Normal นะคะก็คือใส่แมสนะคะเว้นระยะห่างนะคะแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือทุกจุดนะคะของมุมตลาดนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยค่ะก็คือที่นี่นะคะจะมีสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรผักผลไม้นะคะแล้วก็ที่สำคัญมีสินค้าโอท็อปนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะโซนแรกนะคะจะเป็นโซนที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยค่ะก็มา ทุกอำเภอนะคะแล้วก็ในส่วนของอำเภอเมืองตำบลนะคะหลายๆตำบลมารวมกัน ดังเลยเหรอโอเค ตอนนี้นะคะก็เข้ามาจะเห็นว่าบรรยากาศด้านข้างเนี่ยค่ะจะเป็นพืชผักนะคะที่แม่ค้านะคะนำมาขายนี่ค่ะจะอยู่ที่ราคานะคะ ที่ ถูกมากเลยค่ะเริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบนะคะจนถึง มีพืชพันธุ์หลายชนิดเลยค่ะที่เป็น ตัวไม่ว่าจะเป็นกระเฉดอันนี้ก็จะเป็นกำละ15 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นบวบมี สามารถนำไปทำแกงที่บ้านนะคะ สวัสดีคนดูนะคะที่เข้ามาดูนะคะที่นี่นะคะเป็นตลาดเกษตรนะคะประชารัฐคนไทยยิ้มได้นะคะไม่ว่าจะมีสินค้าเกษตรผักผลไม้นะคะแล้วก็สินค้าโอท็อปของเราก็จะมีนะคะซึ่งเราเข้ามาในโซนแรกนะคะจะเป็นสินค้าพืชผักผลไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมผลไม้มะม่วงช่วงนี้ ผักผลไม้กำลังงามเลยค่ะนี่ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถมาได้นะคะตลาดประชารัฐทุกเช้านะคะวันศุกร์ทุกๆวันศุกร์นะคะ ตลาดที่นี่จะเริ่มตั้งแต่6 โมงวาย 10 โมงนะคะก็จะเริ่มวายแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็ยังมีสินค้าให้ทุกท่านได้เลือกชมอยู่ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้ามะม่วงนะคะที่ หลายแบบหลายพันมากๆค่ะนี้น้ำดอกไม้ มะม่วง ขายตึก มะม่วงน้ำดอกไม้อยู่ที่โลละ20 บาทเท่านั้นเลยค่ะราคาเริ่มต้นนะคะของที่นี่
ประกาศนะคะ เรียนเชิญคณะกรรมการ มา เพียงกัน 9 โมงนะคะ
ที่นี่นะคะ
คณะกรรมการนะคะประชุมนะคะเวลา 9 โมงนะคะ
แล้วก็จะมีสับปะรดโลละ35ค่ะ ซึ่งใหญ่มากๆแล้วก็ถูกมากๆค่ะ ในส่วนของ พืชผักผลไม้นะคะก็จะ ถูกมากๆเพราะว่าชาวบ้านปลูกกันเองนะคะแล้วก็นำมาขายกันเอง ที่สำคัญมีผักสวนครัวที่ ราคากันเองแล้วก็ คุ้มค่าปริมาณราคาถูกแต่ได้ปริมาณที่เยอะค่ะ ที่เห็นก็จะเป็นพริกนะคะมะนาว พวกนี้นะคะก็นำไปทำเครื่องแกงเครื่องอะไรได้นะคะแล้วก็มีเห็ดฟางค่ะ ตัวนี้ค่ะ เห็ดก็จะมีหลายแบบมากๆเลยค่ะที่นี่นะคะมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอมเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนูนะคะแล้วก็สินค้าพวกอาหารสดนะคะก็จะมีอีกโซนหนึ่งค่ะ จะเป็นอาหารทะเลนะคะแล้วก็จะมีอาหาร เขาเรียกว่าปลาตากแห้งค่ะปลาแดดเดียว มีให้ท่านมาเลือกช็อปนะคะที่นี่เลยนี่ค่ะปลาแดดเดียว
แดดเดียวสิงห์บุรีค่ะ มาจากสิงห์บุรีเลย
อันนี้นะคะก็จะเป็นปลาช่อนปลาสลิดแดดเดียวนะคะปลาดุกที่ขายโลละ200ค่ะ มีหลายราคานะคะมาจากสิงห์บุรีตอนนี้นะคะ และถัดมานะคะก็คือร้านนี้ก็คือขายดีมากค่ะเป็นผักไฮโดนะคะมีสลัดน้ำเขาเรียกน้ำ homemade ค่ะ อันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำสลัดครีม ถ้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถมาที่ตลาดประชารัฐนะคะทุกๆวันศุกร์นะคะตอนเช้านะคะตลาดเริ่มตั้งแต่6 โมงจนถึง10 โมงนะคะ โซนนี้นะคะเข้าสู่ถึงช่วงอาหารทะเลแล้วนะคะก็บรรยากาศรอบข้างจะเป็นผักสวนครัวนะคะ ผลไม้ก็จะเป็นด้านข้างก็จะมีค่ะ เราไปดูที่โซน อาหารทะเลของเรานะคะก็จะมีปูนะคะที่เนื้อแน่นมากๆค่ะเพราะว่าแม่ค้า confirm นี่โคตรแน่น100 บาทอันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะครึ่งโล140แล้วก็จะมีกุ้ง โลละ280แล้วก็จะมีปลาต่างนะคะ มาเลือกชมตลาดสดตอนเช้าได้ค่ะ ปลาก็สามารถ คัดสรรวัตถุดิบที่นี่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะมีหลายร้านให้เลือกนะคะอันนี้ครึ่ง90ราคาก็จะค่อนข้าง มากๆ อันนี้ก็จะเป็นปลาอะไรคะ ปลาอินทรีนะคะซึ่งตัวใหญ่มากแล้วก็ถ้าท่านใดนะคะที่อยู่บริเวณแถวนี้นะคะสามารถมาเลือกชมนะคะ ปลาตลาดสดที่นี่นะคะก็คือใหญ่มากแล้วก็ราคาคุ้มค่ามากๆค่ะ ในส่วนของ สินค้าโอท็อปนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะหรือว่าจะเป็นพวกสมุนไพรผักผลไม้ขนมต่างๆนะคะจะมีอยู่ด้านในนะคะ ร้านแรกเลยดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นแจงลอนนะคะแล้วก็หอยจ้อนะคะของจรินหนองมนนะคะ แจงลอนที่นี่นะคะขายไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละ20นะคะแจงลอนที่นี่ ปกติแล้วจรินนะคะจะอยู่ที่หนองตลาดหนองมนนะคะวันนี้นะคะเขาก็มาขายที่นี่ด้วยเป็นแจงลอนไม้ละ20 บาทนะคะ แล้วก็ มีในส่วนของ
อาหารเลยนะ
ปอเปี๊ยะแจงลอนทอดมันปลาหอยจ้อแห้กลืนแล้วก็ปูจ๋านะคะแต่ตอนนี้สินค้าก็คือ ขายดีมากค่ะเริ่มทยอยหมดไปแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของยำผักนะคะต่างๆนะคะที่ เป็นของโอท็อปเช่นกันค่ะเป็นเส้นจานผัดปูนะคะนี่เรามาดูใกล้ๆกันดีกว่า ที่กล่องละ50 บาท มากๆค่ะเพราะว่าที่นี่นะ อยู่ที่ตลาดนัดศาลากลางนะเป็นตลาด ทุก บริเวณหน้าศาลากลางมาได้เลยค่ะตั้งแต่6 โมงเช้านะคะถึงช่วงเวลา 9 โมงครึ่งถึง 10 โมงนะคะก็จะของจะเริ่มหมด อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ
ครับเดี๋ยวเราก็มารับช่วงต่อกับพิธีกรผู้หญิงนะครับผมนายสุพันธ์เปลี่ยนทัพนะครับนักการตลาดรุ่นใหม่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับจังหวัดชลบุรีครับผม โดยถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของสินค้าโอท็อปนะครับเป็นของขึ้นชื่อของเราอีกเช่นกันนะครับโดยพี่คนนี้เนี่ยจะมาขายทุกๆวันทุกๆวันศุกร์เลยนะครับช่วงเช้านะครับ หรือก็คือที่ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้แหละครับ จะเห็นนะฮะว่าเม็ดของเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยจะเป็นเม็ดที่ใหญ่เป็นเม็ดแบบคัดสำหรับเกรดโรงงานเลยนะครับกลิ่นนี่จะหอมเพราะจะมีกรรมวิธีในการทอดที่ต่างจากร้านอื่นนะครับจึงทำให้เก็บได้นานและไม่มีกลิ่นหืนครับผม เดี๋ยวเรา ให้ดูโฉมหน้าผู้ประกอบการหน่อยดีกว่านะฮะ ครับผมนี่นะครับโฉมหน้าผู้ประกอบการที่ทอดนะครับนี่ผมก็เคยลองมาซื้อครั้งหนึ่งแล้วครับซึ่งกรอบและเก็บไว้ได้นานมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมทีนี้
โอ้ยอันนี้ครั้งที่แล้วเราไม่เห็นนี่โอ้ มันเป็น
อัลมอนด์อบเนย
เป็น butter อัลมอนด์นะฮะครั้งที่แล้วเรามาเราไม่เห็นนะฮะเราเห็นแต่เป็นมะม่วงหิมพานต์นะฮะถุงละ100 บาท
ให้เยอะมาก
ให้เยอะนะฮะไม่แพงด้วยนะครับแล้วดูความน่ากินนะฮะ ดูความตรงความกรอบดูจากข้างนอกนี่ก็แบบ อยากเคี้ยวจริงๆเลย ไปเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปต่อร้านอื่นกันครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้ตลาดจะวายแล้วนะครับอาจจะ ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านผักนะครับก็จะมีผักต่างๆมากมายและดูว่าผักเขาค่อนข้างที่จะสดมากๆเลยนะครับขนาดเอาออกมาไว้ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะฮะ ครับในส่วนนี้ก็จะมีน้ำผึ้งป่ามีมะม่วงแล้วก็ผักทำอาหารต่างๆมากมายนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ทางเกษตรซะมากกว่านะครับผม
คาโวท็อปด้วย
เป็นสินค้าโอท็อปด้วยนะครับผม
ผักเหลือง
ครับเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อดีครับตากล้องครับ
ร้านนี้ต่อเลยแหละ
นี่นะครับเป็นขนมขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับผม ครับเป็นทองม้วนสดนะครับผมเราไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆนะครับทองม้วนสดนะครับ แล้วนี่เขาก็ทำให้ดู
ใหม่ค่ะ
โอ้เป็นสูตรใหม่นะครับมีรสชาติอะไรบ้างครับ
เป็นธัญพืชซอสกะทิ ทำจากแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ใบเตยสด
โอ
รักษาสุข้ภาพด้วย
มันม่วงฟักทอง butternut ข้าวไรซ์เบอร์รี่เมลอน
อ๋อนี่คือเป็นรสชาติใหม่นะครับแล้วนอกจากที่จะได้ประสบการณ์จากรสชาติใหม่ๆแล้วเนี่ยยังได้เรื่องของสุขภาพนะครับโอ้ยผมว่าเข้าท่าเลยนะครับเพราะตอนนี้เทรนด์สุขภาพของแบบพวกวัยรุ่นหรือคนสูงอายุเนี่ยกำลังมาแรงมากๆเลยนะครับ แล้วอย่างนี้แบบลูกค้าเยอะไหมครับในช่วงวันศุกร์อย่างเงี้ยครับผม
ได้ลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าใหม่ด้วยค่ะแต่ลูกค้าประจำจะสั่งก่อนแล้วไปเดินค่ะโดยส่วนใหญ่ แล้วก็มาถึงก็รับเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ไล่ไปตามคิวค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำแล้วก็มีลูกค้าหน้าใหม่มาเข้ามาเรื่อยๆนะฮะผมว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวเราจะกลับมาลองนะครับผม
ได้ยินดีค่ะของเราเป็นฝากด้วยนะคะฐานทองม้วนทองม้วนสดเพื่อสุขภาพเกรดพรีเมียมค่ะ
ครับผมโอ้เป็นเกรดพรีเมียมด้วยนะครับค่อนข้างที่จะใส่ใจลูกค้าเลยนะครับสำหรับผู้ประกอบการรายนี้นะฮะ
อ๋อขอบคุณค่ะ มีอันนี้โอท็อปเหมือนกัน
นี่ก็เป็นสินค้าโอท็อปเหมือนกันนะครับจะเป็นในเรื่องของพุดดิ้งแล้วเราไม่ค่อยเห็นนะ เราไม่ค่อยเห็นอาหารที่แบบอาหารอินเตอร์เท่าไหร่เนาะที่จะเป็นสินค้าโอท็อปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพุดดิ้งน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็จะมีลูกตาลลอยแก้วแล้วก็สละลอยแก้วนะครับผม
มะพร้าว
เราเป็น5 ดาวนะคะ
โห
นี่เป็นสินค้า5ดาวเลยนะฮะอุ้ย
จับสันดาวเรียบร้อยแล้ว
เป็นจัดสรรดาวเรียบร้อยนะครับซึ่งตัวดาวเนี่ยก็ เป็นสิ่งไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับแล้วยิ่ง5ดาวเนี่ยก็คือสูงสุดของทั้งหมดในมวลดาวเลยนะฮะ ซึ่งสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่การันตีในส่วนของรสชาติได้เลยนะฮะเห็นไหมฮะ packaging ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามและดูแบบ ดูดีเลยนะฮะ
แกะกินได้เลยง่าย
ใช่ครับผม
ตัวนี้จะหลาย100%ค่ะ
อุ้ย
เป็น
นี่
packaging ไว้ bio packaging รักโลก
ทางผู้ประกอบการเขาได้คิดมาแล้วนะครับ ว่าในส่วนของยุคเนี้ย เรื่องของพลาสติกเนี่ยมันล้นโลก แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะย่อยยากนะฮะและเรื่องของตอนเนี้ยคนรณรงค์ในเรื่องของวัสดุ eco กันเยอะขึ้นนะครับ ผู้ประกอบการจึงเลือกวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย หรือย่อยสลายได้นะครับ ครับผม โอ้เหมาะสมแล้วครับที่จะได้เป็นสินค้า OTOP 5 ดาวนะครับ ในส่วนนี้ครับผม
ต้องมาลองกันเนาะ
ต้องมาลองกันแล้วครับที่ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้นะครับ หรือตลาดศาลากลาง หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับ
จ้าบอกเบอร์โทรสั่งหน่อยนะคะถ้าเกิดสนใจ
ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Pudding Run นะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ PUDDINGRUN นะครับผม Pudding Run นะครับผม หรือถ้าไม่สะดวกทาง Facebook สามารถสอบโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0843889935 0843889935 หรืออีกเบอร์หนึ่ง 0861115353 ครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกเบอร์หนึ่ง 0861115353 ครับ เดี๋ยวยังไงฝากกดเข้ามาติดตามเพจคุณพี่หรือโทรมาสอบถามสินค้าได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับผม
โอเค
ครับเดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาตไปทางร้านอื่นบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ
โอท็อปโอท็อป
โอ้
เอากำลังเก็บเลย
โอ้เรามา คุณพี่เขาก็เริ่มเก็บร้านกันแล้วนะฮะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านหน้าป่าบูติกนะครับ เป็นร้านของป้าแป๊ดนะครับผม โอ้เดี๋ยววันหน้าเราจะพามาชมนะครับรุ่นนี้อาจจะพลาดโอกาสไปหน่อยนะฮะ
ลองลำลองก่อน
นี่เป็นแค่น้ำจิ้มเราให้ดูน้ำจิ้มก่อนดีกว่าว่ามีเสื้ออะไรบ้างดูโห เสื้อสีสดนี่การันตี
กำลังมาเลยตอนนี้
เลยนะว่าคนชลบุรีส่วนใหญ่ต้องใช้ผ้า
นู่นลายดอกลายดอกลายดอกกำลังเก็บ
ที่นี่การันตีเลยนะฮะว่าข้าราชการไทยหรือข้าราชการชลบุรีเนี่ยส่วนใหญ่ต้องใช้อย่างแน่นอนนะครับผม
อ๋อ เพราะตอนนี้กำลังส่งเสริมให้ของลายดอกอยู่เนาะเดือนเมษา
ครับผมแล้วก็มีในลายดอกแล้วก็มีในส่วนของลายขอนะครับลายขอที่จะทานนะครับผม
อันนี้ก็โอท็อปนะ
ครับถัดมานะครับจะเป็นสินค้าโอท็อปเช่นเดียวกันนะครับแต่ค่อนข้างที่จะแปลกกว่าที่อื่นเพราะเป็นขนมจีนนะฮะซึ่งน่าทานมากเลยฮะ ดูครับขนมจีนของร้านคุณพี่จะมีรสชาติอะไรบ้างนะครับ
มีน้ำยาปลา น้ำยาปู แล้วก็น้ำยาป่า น้ำพริกถั่วยำขนมจีนจ้ะ
อ๋อ
อืม เป็นสินค้าโอท็อป
เป็นสินค้าโอท็อปนะครับสำหรับขนมจีนนะครับผม
เป็นเส้นสดค่ะ
เส้นนี้คือแบบว่าน่ากินมาก
โอ้เส้นนี้ทำเองเลยนะฮะดูเด้งๆเลยนะฮะแล้วแบบใส่ packaging มีใบตองนี้น่าทานนะครับ
สนใจก็
ซึ่ง ราคาไม่แพงด้วยนะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่40 บาทนะครับส่วนปูเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่50 บาทนะครับผม ส่วนราคา80 บาทกับ100 บาทนี่จะเป็นถุงใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ครึ่งโลค่ะ
อ๋อ โอ้ครึ่งโลอยู่ที่80 บาทกับ100 บาทเองนะปู
ไม่ต้องทำเองเนี่ยนะ ถูกมาก
โอ้ ถูกมากเลยครับ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปร้านอื่นนะคะ
ครับขออนุญาตครับ
ก็จะเป็นอาหารเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวแกงนะครับผม หลนกะปิหลนปลาเค็ม น่าทานนะฮะเพราะส่วนใหญ่หลนกะปิกับหลนปลาเค็มเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะส่วนใหญ่เราจะไปเห็น
อาหารโบราณหาทานยากจ้า
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ตามสบายเลยจ้า
นะดูจากสีนี่สีเจ้มจนมากเลยนะฮะ
เข้มข้น
เข้มข้นนะฮะ ดูฮะเห็นนะเนื้อจะเป็นแบบคลุกคลิกเนื้อจะเป็นแบบมี texture นะฮะไม่ใช่เนื้อแบบเหลวๆหนูน่าทานมากเลยฮะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของแกงส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะยอดมะพร้าวหรือเปล่าใช่ครับยอดมะพร้าวครับถัดมาก็จะเป็น แกงส้มเนื้อปลาเรียวเซียวนะเห็นนะเนื้อไม่ใช่เศษเนื้อนะฮะเป็นเนื้อแบบชิ้นๆ ถัดมานะครับโอ้อันนี้จะเป็นหัวปลานะฮะดูดิครับหัวปลานี่โอ้โหใหญ่มากเลยนะฮะ ก็เกือบเท่ากำมือกำปั้นมือหนึ่งเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ถัดมาจะเป็นเหงือกปลาเรียวเซียวครับโอ้โหดูดิ น่าทานมากเลย
จะ เอาให้ดูจะว่าเหงือกจริงๆ
น้ำลายสอ <laughs> โอ้แล้วอีกสองหม้อนี้คืออะไรครับ
อันนี้พุงไข่
อ๋อโหอันนี้น่ากินนะฮะ
อันนี้คืออะไรนะน้องตั๊ก
อันนี้พุงก็ไข่
โอ้มีดูไข่ดิฮะ
อ๋อขอซูมหน่อยนะ
หิวแล้วฮะแอดมินฮะ ดูครับไข่
โห
อ๋อนี่ก็จะเป็นหน่อไม้ครับ
ไหนๆอันนี้คืออะไรคะแนะนำหน่อยค่ะ
นี่ค่ะนี่
โอ้โหอันนี้ไข่ปลานะฮะเม็ดเบ้งๆนะฮะ
โอ้โห
ใหญ่มาก
โอ้ my god
คุณคิดสิฮะ
200 บาท
โอ้ยก็คือ
200เม็ดใหญ่ๆด้วยนะฮะ
คัดมาเลย
กัดไปแตกในปากนี่คือ อยากกินเลยฮะ
โอเคไปที่อื่นก่อน
โอเคครับแต่รีบไปที่อื่นก่อนนะฮะเดี๋ยวจะอดใจไม่ไหวนะฮะเดี๋ยว
ก็คือนักการตลาดเห็นของกินไม่ได้
ครับผมเดี๋ยว นี่มี
หนูเอาโหลดให้
ค่ะ
ขอบคุณครับโอ้ย
เดี๋ยวให้ที่เบอร์โทรติดต่อมีไหมคะ
ทางผู้ประกอบการใจดีมากเลยครับให้สินค้ามาครับเดี๋ยวถ้า
ถ้าสนใจ นี่นะคะขอแนะนำเลยค่ะ
หากท่านใดสนใจอยากติดต่อนะครับก็เข้าไปทางไลน์นะครับข้าวเกรียบปลาปัตตานีหรือ add ไปที่ไลน์เม็ดฝนเม็ดฝนนิ่งนะครับผม
แล้วก็เบอร์นะคะ
และครับเบอร์โทรนะครับอยู่ที่ 0845990558 นะครับหรืออีกหนึ่งเบอร์โทรก็คือ
ขอบคุณ
0612562323 นะครับถ้าใครสนใจที่เป็น หลนนะฮะก็จะมีในหลนกะปิหลนปลาเค็มหลนเต้าเจี้ยวนะครับหรือแกงส้มเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะเมื่อกี้เราก็ได้เห็นแล้วไข่ปลาเรียวเซียวเม็ดเบ้งๆแน่นๆเลยนะฮะกระปุกที่200
แน่นจริงๆยอด
บาทเองถูกมากเลย
อืม
เดี๋ยวขอลาผู้ประกอบการก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปร้านสุดท้ายแล้ว
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้เราก็คุ้นเคยกันอย่างดีนะครับเพราะเรามาบ่อย
กำลังจะ
โอ้เก็บร้านเลย
เก็บร้านแล้ว ไลฟ์สดไลฟ์สด้ไลฟ์สด
โอ ก็อย่างว่าเนาะ
ขายดีไหมคะวันนี้ขายดีไหม
วันนี้เงียบมาก
โอ้เยี่ยมมากไม่เป็นไรเดี๋ยวนักการตลาดเข้ามา
หนึ่งโควิด เติม
อ๋
หนึ่งโควิดสองปิดเทอม
อ ในช่วงของปิดเทอมนะพ่อท่านผู้
เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้หลักการตลาดออนไลน์เป็นประโยชน์เลยเนาะตอนนี้
ใช่
ผู้ประกอบ
ใช่
อันนี้ก็
การผู้ปกครองแห่ง
ลงในขายในหน้าเฟซอยู่
อ๋อมีลงขายหน้าเฟซ
แต่ลูกบอกว่าแต่ background สีสวย
อ๋อ
ก็เลยไปซื้อหญ้าซื้อดอกไม้เล็กๆมาวางแล้ว
อ๋อลงทุนแล้วลงทุนแล้วตอนนี้อ๋อโอเค
ใช่
อ๋อเห็นไหมฮะจากการที่เราได้ลง
นะผมเรื่อง
4.0 หรือพัฒนาด้านการตลาดของผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการก็ได้มีการพัฒนามากขึ้นนะฮะเห็นไหมฮะ
ค่อยๆไปก็ยังดีอะเนาะ
ค่อยๆไปนะคะ
เห็นไหมฮะว่าเราเนี่ย
เดี๋ยวนี้แนะนำสินค้าที่ยังเหลือนิดนึงอ่ะตรงนี้คืออะไรนะคะแก้ว
น่าเสียดายนะฮะ
เป็นตะกร้าใส่แก้วเยตี
อ๋อ
จะเก็บความเย็น
นี้ราคาเท่าไหร่นะคะราคาเท่าไหร่
ล้างไม่เหม็น 59 2 ใบร้อย
โอ้สำหรับใครที่ไม่อยากแบบถือแก้วไปมาอยากหิ้วแบบสะดวกสบายกว่าเนี่ย
ช่วงนี้ช่วงโปรโควิดเหลือ 50 ปกติแล้วจะ 70
อ๋อช่วงโปรโอ้โปรโควิดด้วย
โอ้จาก70นะครับเหลือ 50ลดไป20เลยนะ
ใช่
โปรโควิดสานมือ
ถ้าใครแบบ โอ้
มากถือสบายสบาย
ไปเลยใช่
ครับโดยการส่งเสริมการตลาดครั้งนี้นะครับจะเป็นการช่วยผู้ประกอบการให้มีรายได้มีกินมีใช้หลายครอบครัวนะครับผม
อันนี้เป็นตะกร้าพิกนิกตัวออกกำลังกาย
อืม
ใส่เดินห้างนิดๆหน่อยๆนี่ค่ะ
อืม
มันจะมีตัวแป๊ก
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดใครสนใจมากกว่านี้ลองไปดูแบบที่เพจอะไรนะฝากหน่อยฝากหน่อยอ่ะ
ภาวิดาตะกร้าสาร
ครับพิมพ์ไปภาษาไทยเลยใช่
อ๋อ
ภาษาไทยเลยค่ะ
ไหมครับ ครับภาษาไทยเลยนะครับภาวิดาตะกร้าสารนะครับที่
ภาษาไทยเลย
ค่ะ
แฟนเพจ Facebook นะครับหรือ
อืม
สอบถามเข้าไปในแฟนเพจได้เลยครับ
สามารถสั่งทำได้เลยเนาะอยากได้ลายไหนลองดูไปเลย
สั่งทำได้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 
โอเคโอเค
ครับเสียดายนะฮะเดี๋ยวรอบหน้าเรามาใหม่นะฮะ
ได้เนี่ยเก็บก็ดูดิเนี่ยทำเป็นแบบแฟนซีก็มีเนี่ย
โอ
โอ้ยอัน้นี้วัยรุ่นกับ
ใช่ใช่
เด็กๆน่าจะใช้ได้ง่ายเลยนะฮะเห็นนะมีลวดลายสวยงามนะฮะ
อ๋อ
แป๊บหนึ่งทีป้าก็เก็บแล้วนะ
อืม
โอ้ยเรากว่าจะเดินมานะครับคุณป้ามันก็
โอ้
ใช
หลายร้านเหมือน่กันนะ
นี่
ก็เสียดายเดี๋ยวเป็นรอบหน้านะครับคุณป้า
ไม่แพงอันนี้ 190เอง
อ๋อที่ราคาเท่าไหร่นะคะ อ๋อมีแบบนี้ด้วยนะโอ้ยน่ารักมากเลย
190 แต่อันนี้ทำใบยัง3 วันอันนี้250
สามารถสั่งสีสั่งอะไรเพิ่มได้เลยนะคะถ้าใครต้องการแบบไหน
ได้เลยจ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นลวดลายที่ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะฮะดูฮะ
ดอกพิกุล
อืมดอก
เป็น
ใบนี้ทำให้3
พิกุล
เรียบร้อย
วันอ่ะจะเสร็จ
โอ้
โอ้3 วันกว่าจะได้ใบหนึ่งนะครับแต่ราคาหลักร้อย
ใช้เวลานานมากเลยน้องป๊อ ราคาเท่าไหร่นะคะเชฟ
250
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ราคาหลักร้อยเองนะฮะ
ใช้เวลา 3วันสาม
250 นะครับแต่3 วัน3 วัน250เหมือนซื้อระยะเวลา3 วันคนเนี่ย
ค่าแรงยังไม่ได้เลยนะ
ค่าแรงไม่ได้เลยนะ
สุดยอด
ถ้าไปทำโรงงานนี่300ต่อวันนะฮะอันนี้
จริงใช่แล้วขึ้นชื่อว่างานฝีมืออย่างเนาะมันต้อง
3 วันเพิ่งจะได้200 บาท
ใน
โอ้โห
ยอด
ลายเก็บตะกร้าสาร
นานมากเลยนะฮะ
มันอยู่ที่คุณค่าคุณค่าจริงๆเลยเนี่ย
สะบัดมือ
ครับโดยสินค้า OTOP เนี่ยผมพูดเลยนะมันเป็นคุณค่าทางจิตใจจริงๆนะฮะ
อืม
ในเมื่อเรามาเห็นสินค้าเหล่านี้เนี่ยผมอยากส่งเสริมให้ท่านผู้ประกอบการทุกท่านหรือลูกค้าทุกท่านเนี่ยช่วยกันส่งเสริมสินค้า OTOP กันนะครับหนึ่งเลยเนี่ย
ขายหน้าเฟซยังได้ตั้งใบ
ช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ก็คนไทยต้องช่วยคนไทยนะครับสองเลยเนี่ยการซื้อสินค้า OTOP 1ชิ้นเนี่ยเป็นการกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนนะครับซึ่งถ้าคนไทยช่วยกันนะผมคิดว่าเราจะผ่านพ้นโควิดไปด้วยกันนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ